อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปที่นครหลวงเวียงจันทน์ของประเทศลาวกำลังมาแรงนะคะ ไปติดตามใน Asean Connect กับคุณกิติพัฒน์ชื่นสุขจิตค่ะ
สวัสดีครับสำหรับ ASEAN Connect ในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องโครงการ VLP หรือว่าโครงการเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คซึ่งเป็นโครงการที่ถือเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจระหว่างไทย ลาว แล้วก็จีนครับ มีนักลงทุนจากหลายประเทศมากมายครับที่อยากมาลงทุนในโครงการนี้เกี่ยวกับการเกษตรแปรรูป ทำไมต้องเรื่องนี้ครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกับอาจารย์อัดกันครับผม สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิพย์ครับท่านผู้ชม ASEAN Connect ทุกท่านครับผม
อาจารย์ครับก่อนอื่นเลยครับ โครงการ VLP หรือว่าเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คคืออะไรครับ
เขตอุตสาหกรรมนี่เขาเรียกเขตเศรษฐกิจพิเศษและเขตเศรษฐกิจพิเศษเฉพาะพิเศษธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเฉพาะธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งน้องใหม่สดๆร้อนๆก็คือ VLP รวม เวียงจันทน์โลจิสติกพาร์ค
ครับ
นะฮะหรือจริงๆก็อาจจะเรียกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษโลจิสติกนะล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะฮะที่ตั้งโดยนักลงทุนลาวนะครับเกิดมาเพราะว่าเพื่อจะเชื่อมต่อกับรถไฟลาวจีน
ไปลาว
ใน VLP นี่นะครับมีหลายโซนนะฮะ
อืม
มีคลังน้ำมันนะมี dry port ท่าเรือบกนะครับที่น่าสนใจที่คุณติ๊บถามผมก็คือว่าเขตอุตสาหกรรม
เก็บรักษา
นะฮะรวมทั้งเกษตร
ครับ
และศูนย์แจกจ่ายสินค้า
อุตสาหกรรมแปรรูปด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าสามารถก่อให้เกิดการร่วมมือร่วมไม้ในการทำธุรกิจระหว่างไทย กับประเทศลาวหรือลาวกับประเทศอื่นๆนะครับประเทศลาวเนี่ยติดกับประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยถ้าประเทศไหนติดกับเขา เขาจะให้สิทธิพิเศษด้านภาษีและโควต้านะขณะนี้มีออเดอร์จากประเทศจีนมาในลาวเยอะเลยเรื่องปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นโคเนื้อแปรรูป
อืม
ไก่แปรรูปนะฮะเพราะนั้นถ้าเราสามารถไปลงทุนใน VLP ในส่วนที่เป็นเกษตร แปรรูปได้เนี่ยนะครับจะเป็นโอกาสของธุรกิจระหว่างไทยกับลาวอีกเยอะเลยครับคุณทิพย์ครับ
ครับ ตอนนี้ครับมีนักธุรกิจจากมากมายหลายประเทศนะครับที่ มุ่งไปที่ตรงอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป
ยังไม่เต็มครับในพื้นที่ผมเพิ่งกลับมาจากสปป.ลาวไปเยี่ยมชม
ซึ่ง ครับ
VLP เนี่ยนะครับในส่วนที่เป็นโซนของอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปยังไม่เต็ม เป็นโอกาสของไทยและลาวที่จะลงมือทำธุรกิจร่วมกันนะฮะในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างไทยลาวและประเทศจีนบนเส้นทางรถไฟลาวจีนจริงๆไม่ได้จบอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะไม่ได้จบอยู่ที่คุนหมิงนะฮะ
อืม ครับ
สินค้านี่มันจะไปถึงนู่นเลยฮะถึงยุโรปถึงเยอรมันเลยครับเพราะนั้น VLP จะกลายเป็นศูนย์กลางของเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูป VLP จะกลายเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกเชื่อมอาเซียน เชื่อมจีนและเชื่อมโลกครับคุณติ๊กครับเพราะนั้นมีหลายธุรกิจหลากหลายมากที่ยังสามารถร่วมมือกับ ลาวใน VLP ได้อีกเยอะเลยครับคุณติ๊กครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรียกว่าข้อได้เปรียบในการไปลงทุนในการทำธุรกิจในโครงการนี้
ครับ
ถ้าเกิดให้อาจารย์นึกถึงจุดที่ต้องระวังหรือว่าข้อควรระวังหนึ่งนะครับที่จะไปลงทุนตรงนี้เนี่ย คิดว่ามีอะไรบ้างครับ
ข้อควรระวังก็คือแรงงานที่มีฝีมืออยู่ใน VLP นะฮะเพราะเกษตรแปรรูปนี่อาจจะต้องใช้แรงงานที่มีฝีมืออันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเรื่องของเทคโนโลยีและกระบวนการในการผลิตนะอาจจะต้องระวัง
ครับ
หน่อยอันเนี้ยเรามีจุดแข็งอยู่เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเราก็ไปช่วยเขาเติมเต็มนะครับอีกเรื่องก็คือเรื่องของทางวิชาการ
อื
R&D
ม
ในการเลี้ยงนะฮะในการปลูกนะฮะในการผลิตที่ได้มาตรฐานสากลเราเป็น
ການເຊື່ອມ ຕໍ່
พัฒนาอุตสาหกรรมไประดับหนึ่งแล้ว
ນັກລົງທຶນ ລາວ ຈະຮ່ວມມືກັບ ວິສາຫະກິດ ຊັ້ນນຳຂອງ ຫວຽດນາມ
เราไปเติมเต็ม นะ ลาวเขามีโอกาสที่มีเส้นทางรถไฟลาวจีนไปเชื่อมต่อกับประเทศจีนไปเชื่อมต่อกับตลาดจีนเราเอาจุดแข็งของเราไปเติมเต็มของเขาเขามีจุดแข็งของเขาเราก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นมาเพื่อให้เกิดการพัฒนาธุรกิจร่วมกันของสองประเทศครับผม
เรียกว่าพอเรารู้จุดอ่อนแล้วว่าเขาขาดอะไรก็เป็น
ครับ
โอกาสของเราที่จะไปเติมเต็มให้เขาด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่นะใช่คนลาวเนี่ยนะครับประเทศลาวเขาต้องการ หน่วยงานที่เป็นทางวิชาการ
ครับ
ไปช่วยเสริมเติมแต่งให้เขาเก่งขึ้นด้านการเกษตรนะฮะหลากหลายเลยนะครับนักธุรกิจลาวก็บอกผมมาว่าอยากจะให้เราไปทำเรื่องของโคเนื้อที่ได้มาตรฐานนะปลูกผักที่ได้มาตรฐานซึ่งลาวเขามีนโยบายหลักอยู่แล้วว่าส่งเสริมสินค้าเกษตรนะครับถ้าเราสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยเขาส่งเสริมสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย
ครับ
เราเอาสินค้าเกษตรที่เขามีอยู่แล้วเป็นนโยบายหลักของเขานะครับมาแปรรูปใน VLP นะฮะผมคิดว่าสร้างมูลค่าเพิ่มกับสินค้าเกษตรทั้งของไทยและของลาวบนพื้นฐานของเส้นทางรถไฟลาวจีนได้อีกเยอะเลยนะที่จะไปประเทศจีนครับผม
อืม ครับสุดท้ายครับอาจารย์นอกจากเรื่องอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปอาจารย์คิดว่ามีเรื่องไหนที่น่าลงทุนนอกจากเรื่องนี้ไหมครับ
แน่นอนที่สุดครับ VLP เป็นศูนย์กลางชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษโลจิสติก
ครับ
เพราะนั้น VLP จะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของอาเซียน อีกหนึ่งจุดเลยนะนอกจากเกษตรแปรรูป
อืม
ໃນ ການດຳເນີນ ທຸລະກິດ
แล้วนะ VLP จะกลายเป็นศูนย์กลางทางด้านโลจิสติกขนส่งสินค้า
ໃຫ້ ສາມາດ ແກ້ ໄຂໄດ້ ແລະ ສາມາດ ກາຍເປັນສູນກາງ ສົ່ງອອກ ສິນຄ້າໄປ ສູ່ຕະຫຼາດ ອາຊຽນ
VLP ใน VLP เนี่ยมี dry port อยู่ด้วยนะฮะ
ແລະ ທົ່ວໂລກ.
มี dry port อยู่ด้วย
ຜະລິດ ແລະ ປຸງແຕ່ງສິນຄ້າ ເພື່ອສົ່ງ ອອກ
ลองจินตนาการดูนะครับว่ารถไฟลาวจีนเนี่ยนะครับผ่านสถานีสำคัญ
ເປັນຈຸດໝາຍ ປາຍທາງ ພິເສດ ແກ່ບັນດາ ບໍລິສັດ ສົ່ງອອກ ແລະພາກພື້ນ
นครหลวงเวียงจันทน์หลวงพระบางบ่อเต็น12
ທີ່ຕ້ອງການ ເຄື່ອນຍ້າຍ
ปันนานะครับแล้วเข้าสู่คุนหมิง
ครับ
จุดต่างๆเหล่านี้ถ้าประเทศจีนเปิดประเทศนะฮะนักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามาเต็มที่นะไม่ว่าจะเป็นบอเต็นหลวงพระบางนครหลวงเวียงจันทน์ไม่ใช่เฉพาะขายไปที่ประเทศจีนเท่านั้นนะฮะขายสถานีสำคัญสำคัญของสปป.ลาวเนี่ยนะครับนครหลวงเวียงจันทน์เอ่ยหลวงพระบางเอ่ยนะบอเต็นเอ่ยสุดท้ายคุนหมิงและโน่นไปถึงเยอรมันนู่นนะครับผมว่าขายกันระเบิดระเบ้อเลยครับภายใต้
อืม ครับ
VLP เนี่ยนะฮะ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
ด้วยความยินดีครับคุณติ๊บครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับสำหรับนักลงทุนชาวไทยหรือว่าทุกท่านในอาเซียนนะครับในการไปลงทุนใน VLP หรือว่าเวียงจันทน์โลจิสติกส์พาร์คครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของ Asean Connect ในวันนี้ครับ